เอานั่นเองเอาละครับถึงเวลาที่
ตอนนี้ผมกำลังรอ
เกาหลี
สัญญาณจากดีเจปอนะครับซึ่งตอนนี้ผม connect ไปที่การ์ดไปหาที่คลื่นฮอตเก้าหนึ่งห้าแล้วแหละ แต่ตอนนี้เข้ารายการแล้วครับ
สวัสดีครับพี่โบครับ
สวัสดีครับน้องปอ
สวัสดีครับ มันจะดีเลยนิดนึงเนาะ
<laughs> เอออาจจะต้องขออภัยชาวฮอตด้วยเสียงมันอาจจะช้าไปนิดนึงครับผมว่าไงดีเจปอ
ครับผมตอนนี้ทำอะไรบ้างอยู่ที่ไหนอะครับผม
ตอนนี้เรามาอยู่ที่โซล station นะฮะเพื่อจะมาจองตั๋วนะครับรถไฟเพื่อจะเดินทางไปปูซานนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่โซลอากาศมันหนาวมากปอ ก็เลยกะว่าจะพาน้องแอร์เนี่ยหนีหนาวไปที่ปูซานครับ
แน่แน่แน่ไปไม่กี่วันพาน้องพาน้องแอร์ไปนู่นนี่
ครับผม เอ้า ปอคุณพูดอย่างนี้คุณอยากจะแลกกับผม คุณอยากจะแลกกับผมหน้าใหม่ใช่ไหมครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเขาล้อเล่น
ได้ครับพี่โบไม่กล้าแลกกับพี่
เขาไม่ ผมก็ไม่กล้าแลกกับพี่ปอเหมือนกัน
เป็นไงบ้างอากาศหนาวมากเลยแล้วแล้วได้ทำภารกิจอะไรไปแล้วบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเป็นภารกิจไปตามหาไม่ว่าจะเป็น subway นะฮะตามหา subway ตามหาร้านช้อปปิ้งหรือว่าจะเป็นร้านอาหารต่างๆเนี่ยเราก็ให้ชาวฮอตได้ร่วมสนุกไปแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกเราอยากจะให้ช่วยตามหา รถรถไฟ เรียกว่าเป็นเที่ยวที่ถูกต้องที่จะพาเราไปถึงปูซานให้ถูกนะครับแล้วเราจะมี choice ให้ปอ
อ๋อ อ๋อก็คือจริงๆแล้วตอนนี้มันก็มันก็ดึกมากแล้วนะสำหรับสำหรับที่
ถ้าเป็นที่นี่เนี่ยจะประมาณหกโมงครึ่งปอที่นี่จะเร็วกว่าสองชั่วโมง
เอ่อ เกาหลีตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเออแล้วจะ
ใช่แล้วครับหกโมงครึ่งหกโมงเย็นนี่แหละ
อ๋อฮะฮะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะแต่ว่าการเดินทางของพี่โบเนี่ยเดินเดินไปไหนมาหรือตอน นะนะอะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ฮัลโหลได้ยินเราไหม
ได้ได้ยินเลยครับปออ่ะต่อมาเลยต่อเลย
โอเคโอเคเราเดี๋ยวเดี๋ยวแน่สวัสดีครับนิกกี้ครับ
สวัสดีค่ะพี่โบ
นิกกี้ทักทายกับพี่โบหน่อยนิกกี้อยู่ในสายแล้วนะครับนิกกี้เป็นผู้ร่วมสนุกนั่นเองนะผู้ตอบคำถามครับ
สวัสดีค่ะพี่โบ
สวัสดีจ้ามิกกี้
พี่โบจ๋า อ่า
มิกกี้มีอะไรอยากคุยกับเราไหมมีอะไรอยากถามไหม มิกกี้ เฮ้ยมิกกี้ มิกกี้ มิกกี้หายไป ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราจัดกลับไปให้ นี่แหละฮะยาน Wi-Fi บางทีถ้ามันอ่อนเนี่ยมันจะหลุดแต่ว่าไม่มีปัญหาเพราะว่า Skype เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่มันใช้งานง่ายมาก เดี๋ยวเราใหม่
เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนเนาะเราอีกรอบนึงนะ
ได้เลยครับได้เลยอ่ะ ได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวยาวไป